ฟังนะโยม ให้พึ่งทั้งสามอย่างนี้ อย่างอื่นไม่ต้อง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ อันว่าวัฏฏะนี้คือการเวียนว่ายตายเกิด มีทุกข์เป็นที่สุด มีความแปรปรวน มีความสลายไปเป็นอนัตตา เมื่อเราเห็นได้อย่างนี้ ชื่อว่าผู้นั้นเห็นธรรม เมื่อผู้ใดเห็นธรรมอย่างนี้ ก็ย่อมเข้าถึงกระแสแห่งพระรัตนตรัย เมื่อเราเข้าถึงกระแสพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธมีพระธรรมแล้ว มีพระสงฆ์แล้วเป็นที่พึ่งแล้ว อันว่าที่พึ่งอย่างอื่น อย่าได้มีอีกเลย เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว สิ่งใดก็ตาม เมื่อเราเข้าถึงแล้วในที่พึ่งทั้งสามอย่างนี้ อย่างอื่นที่เรานั้นได้สะสมบารมีมา มันก็จะวางของมันเอง แต่เมื่อเรายังไม่เข้าถึง อันใดก็ตามที่เป็นอุบาย ที่จะทำให้เรานั้นเข้าถึง เราก็ควรยึดควรถือไว้เป็นธรรมดา เหมือนกายสังขารนี้ แม้ว่าจะไม่ใช่กายสังขารของเรา แต่เราก็ต้องยึดต้องถือไว้เสีย เพื่อเป็นกรรมสิทธิ์ เป็นธรรมอันชอบ ที่เราจะต้องดูแลรักษา เหมือนบ้าน เหมือนเรือนเคหสถาน หรือสถานที่เรานั้นพำนักอาศัย เราก็ต้องยึดถือ แต่การยึดถือแบบผู้มีธรรมเป็นอย่างไร การยึดถือแบบผู้มีธรรม คือมีสติมีปัญญา มิได้ยึดถือด้วยความโลภ ด้วยความเขลา แต่การยึดถือด้วยผู้ที่มีธรรม คือยึดถือด้วยปัญญา ยึดถือด้วยการปล่อยวาง ดังนั้นการยึดถือด้วยความโลภเหล่านี้ ความโลภคือการอยากยึดถือ นั่นเขาเรียกว่ายึดถืออัตตา นั่นเมื่อเรายึดถืออัตตา การจะเข้าถึงธรรมนี้แล ตัวเรานี้แล ที่จะไปปิดตัว ไปบังดวงธรรม บังดวงจิต นั่นเขาจึงบอกให้เรานั้นละอัตตา เมื่อเราละอัตตาเสียได้ การละอัตตาเสียได้เป็นอย่างไร เมื่อเราละอัตตา สิ่งที่เราครอบครองยึดถือ ก็เป็นสักแต่ว่าที่เราได้ยึดถือได้ถือไว้ ดังนั้นคราที่เราจะปล่อย เมื่อมันถึงวาระเราก็ปล่อยตามธรรมชาติของมัน แต่ถ้าผู้ใดไม่เคยได้ฝึกจิตที่จะปล่อยสิ่งเหล่านั้น เมื่อถึงเวลามันก็จะปล่อยไม่ได้ อะไรที่ปล่อยไม่ได้ ความยึดมั่นถือมั่นนั่นแลในกองขันธ์ ความยึดถือมั่นว่าตัวของตน ความยึดมั่นถือว่าสามีและภรรยา ความยึดถือมั่นว่าทรัพย์ก็ดี ความยึดถือยึดมั่นก็ดี ในลูกหลานเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้ฝึกแล้ว ก็จะปลดปล่อยได้ยาก จึงเป็นพันธนาการเป็นบ่วงอย่างหนึ่ง นั่น ซึ่งบ่วงสิ่งใดก็ตาม ชื่อว่าเป็นบ่วงแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่คอยผูกมัด พันธนาการจิตทั้งนั้น ดังนั้นนี่แล เขาเรียกว่า การครอบครองด้วยจิตของผู้มีธรรม คือประพฤติปฏิบัติเพื่อเห็นทางออก เขาเรียกการเห็นโทษ เพราะถ้าเราไม่พิจารณาเพื่อให้เห็นทางออกหรือเห็นโทษจากสิ่งเหล่านี้ จิตเราก็จะเข้าไปหลงไปยึด ไอ้คำว่า หลง แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม มันจะสะสม เข้าสะสมไว้ เหมือนฝนก็ดี เหมือนน้ำก็ดี ที่ตกวันละหยดวันละหยดก็ดี อยู่บ่อยๆ ตลอดวันตลอดคืนอยู่อย่างนี้ ชื่อว่ามันก็สะสมให้มีกำลังมากเช่นเดียวกัน แต่เช่นเดียวกัน ตรงกันข้าม ในจิตของผู้ที่มีการปฏิบัติธรรม เพื่อเรานั้นจะได้รู้โทษรู้ภัย สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นในการครอบครอง เช่นว่ากายก็ดีสังขารนี้ก็ดี ฝึกที่จะปล่อยวางก็คือฝึกที่จะพึงให้เห็นโทษ เห็นภัยมันอยู่บ่อยๆเนืองๆ ถึงแม้ว่าเรายังมีความยึดมั่นถือมั่น ยังมีโลภมีโกรธมีหลงเป็นของธรรมดา นั่นก็เป็นเรื่องส่วนของกิเลสตัณหา ของความอยาก แต่เรื่องของจิตที่ประพฤติปฏิบัติ ในทางเดินแห่งมรรคในอริยสัจแล้ว เมื่อจิตมันเห็นภัยเห็นวัฏฏะนี้ จิตมันเห็นธรรม จิตมันเห็นมรรค จิตเป็นศีลเป็นสมาธิ เป็นปัญญา เมื่อเห็นอยู่บ่อยๆนี่แล จิตมันจะคลายตัวของมันเอง ไอ้ตัวคลายนี้มันไม่ได้คลายด้วยสัญญา มันไม่ได้คลายด้วยความจำ แต่มันคลายด้วยปัญญา อะไรก็ตามที่มันเห็นด้วยปัญญาแล้ว จิตมันจะจดจำ อะไรที่จิตมันจดจำแล้ว มันเหนือสมมุติบัญญัติแล้ว เหนือจากความจำเหนือจากสังขารแล้ว นี่จะไม่เกี่ยวข้องกับสังขาร จะไม่เกี่ยวข้องกับสัญญา ดังนั้นสิ่งใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับสัญญา ไม่เกี่ยวข้องกับสังขารเหล่านี้ จึงเรียกว่าตัววิมุตติ ตัววิมุตติเหล่านี้เมื่อฝึกเข้า ฝึกเข้าไปสะสมแล้วเป็นกำลังเขาเรียกว่า เป็นปัญญาญาณ ปัญญาญาณวิมุตติญาณนี่แล เหล่านี้เมื่อถึงเวลาแล้วจิตมันจะตัดของมันเอง แม้จะมีความเพลินมีความสุขมีความสวยงาม สิ่งใดที่จะมายึดถือ เหนี่ยวรั้งให้ถึงคราที่บารมีมันเต็มแล้ว เฉกเช่นเดียวกับพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านอยู่ในรั้วในวังเมื่อถึงคราวที่ท่านจะออกแสวงหาทุกข์ที่แท้จริง หมายถึงว่าท่านไม่เคยได้เจอทุกข์เลยอยู่แต่สุข นั่นเมื่อมีความสุขแล้ว ท่านก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เสวยอยู่นั้น มันใช่สุขที่แท้จริงหรือไม่ นั่นเขาเรียกว่าบารมีมันมาถึง มันก็อยากจะแสวงหาอยากรู้อยากเห็น ด้วยความเป็นจริงด้วยปัญญา เฉกเช่นเดียวกับพวกเราที่ต้องฝึก ต้องเห็นต้องรู้ ก็เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญา นั่นเราก็ต้องดูว่าไอ้ความที่เราสุขนั้น หมายความว่า ทุกข์ก็ดีตรงกันข้ามการที่เราเห็นทุกข์ให้มากเพื่อละความสุข เพราะเราติดอยู่ในความสุขความเพลิน ดังนั้นแล้ว การที่เราได้พิจารณาทุกคราใด ก็จะทำให้เรานั้นคลายจากความสุข เมื่อเราคลายจากความสุขแสดงว่าความทุกข์ตัวนั้นแลจึงเป็นหนทางแห่งมรรค จึงเป็นหนทางแห่งปัญญาที่จะมาดับ ละสุขเหล่านี้ เพราะว่าสุขเหล่านี้มันคือบ่วง คือบ่วงหลุมพราง เมื่อเราไปหลงไปยึดไปติดไปพอใจ แม้เพียงแค่ขณะจิตเดียว ก็อย่างที่บอกน้ำที่มันหยดอยู่ตลอดเวลา มันก็มีกำลัง ดังนั้นการที่เราฝึกจิตฝึกใจนี้ทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อยสะสมไป เมื่อมันพอมีกำลังแล้วมันเต็มบริบูรณ์ จิตเมื่อมันเต็มบริบูรณ์แล้วฉันใดฉันนั้น อันว่าอินทรีย์ก็ดี พละก็ดี องค์แห่งการตรัสรู้โพชฌงค์เจ็ดก็ดี ย่อมแทงตลอดในอริยสัจ เมื่อแทงตลอดเห็นตามความเป็นจริงแห่งมรรคแล้ว จิตจะไม่หันกลับมาเกลือกกลั้วกับสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป โอวาทธรรมมูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธจารย์โต
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนล นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกลดเองก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ